การขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาเพื่อให้ประชาชนสามารถอยู่รอดพอเพียงและยั่งยืน โดยมีกลุ่มเป้าหมายในการดำเนินงานเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำและความยากจนของประชาชนในทุกมิติ โดยปัจจุบันมีการกำหนดมิติความยากจนไว้ ห้า มิติได้แก่ หนึ่ง มิติด้านสุขภาพ สอง มิติด้านความเป็นอยู่ สาม มิติด้านการศึกษา สี่ มิติด้านรายได้ และ ห้า มิติด้านการเข้าถึงบริการของรัฐ ตำบลโพธิ์ทอง อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด มีกลุ่มเป้าหมายในการดำเนินงานจากข้อมูลระบบการพัฒนาคนแบบชี้เป้า หรือ ที พี แมป ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เจ็ด ครัวเรือน โดยมีการกำหนดมิติความยากจนอยู่ใน สอง มิติคือ มิติด้านความเป็นอยู่จำนวน สี่ ครัวเรือน และมิติด้านรายได้จำนวน ห้า ครัวเรือน โดยมีจำนวน สอง ครัวเรือนที่ปรากฏตก สอง มิติพร้อมกัน และจำแนกระดับการพัฒนาเป็นประเภทสงเคราะห์จำนวน สี่ ครัวเรือน ประเภทพัฒนาได้จำนวน สาม ครัวเรือน การขับเคลื่อนงานสู่ความสำเร็จ มีการสื่อสารสร้างการรับรู้อย่างทั่วถึงทุกระดับ มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ความร่วมมือทุกภาคส่วน ทั้ง เจ็ด ภาคี ไม่ว่าจะเป็น ภาครัฐ ภาควิชาการ ภาคศาสนา ภาคเอกชน ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม และภาคสื่อสารมวลชน มีการขับเคลื่อนกิจกรรมแก้จน ไม่ว่าจะเป็น ทีมปฏิบัติการหรือทีมพี่เลี้ยง ลงพื้นที่เป็นรายครัวเรือน ทุกครัวเรือน เพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหา มีการจำแนกครัวเรือนเป้าหมาย โดยกระบวนการสี่ทอ ทัศนคติ ทักษะ ทรัพยากร และทางออก ร่วมกับครัวเรือน มีการจัดทำแผนงานโครงการของครัวเรือนยากจน จากเมนูแก้จน เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาของบุคคลและครัวเรือนเป้าหมาย มีการชี้เป้าปัญหาการพัฒนาให้หน่วยงานในพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง ครัวเรือนที่ต้องสงเคราะห์หรือครัวเรือนที่พัฒนาได้ บูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ ให้ความช่วยเหลือแก้ไขปัญหารายครัวเรือนแบบพุ่งเป้า และตรงกับสภาพปัญหา อยู่รอด เป็นการสนับสนุนการเข้าถึงการช่วยเหลือให้อยู่รอดก่อน เช่น ผู้พิการ เด็ก คนชรา ผู้ป่วยเรื้อรัง หรือติดเตียง อยู่พอเพียง เป็นการสนับสนุนอาชีพ มีรายได้ มีงานทำ เกิดจากการจ้างงาน อยู่ยั่งยืน เป็นการสนับสนุนให้ครัวเรือนเข้าถึงโอกาส เข้าถึงแหล่งทุน มีสวัสดิการชุมชนดูแล ไม่กลับมาจนซ้ำ โดยการบูรณาการแก้จนวิถีพอเพียง คนโพธิ์ทองมีการดำเนินการให้ความช่วยเหลือแบบพุ่งเป้าและตรงกับสภาพปัญหาครบทุกครัวเรือน ชุมชนมีส่วนร่วมในการดูแล เกิดกลไกชุมชน ดูแลอย่างใกล้ชิดต่อเนื่องและสม่ำเสมอ มีการติดตามประเมินผลและสร้างคุณค่าสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ทีมปฏิบัติการประชุมติดตามผลทุกระยะทั้งก่อนดำเนินการ ระหว่างดำเนินการ และหลังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ทีมปฏิบัติการและทีมพี่เลี้ยงบันทึกข้อมูลผ่านระบบ ที พี Map Logbook ทุกครั้งที่มีกิจกรรมให้ความช่วยเหลือ รายงานผลความก้าวหน้าให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับ สร้างเครือข่ายแก้จนระดับตำบล และประชาสัมพันธ์เผยแพร่ขยายผลสื่อทุกช่องทาง ทุกรูปแบบอย่างต่อเนื่อง